สวัสดีครับพบผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมนะครับวีซาพู brother นะครับมาวันนี้มาป้ายยาสินค้าสุดฮิตนะครับเป็นหูฟัง True Wireless นะครับที่คนถามหากันมากที่สุดในปี 2024 และ 25 นี้เลยนะครับนั่นก็คือ moondrop นะฮะ Honkai Star Rail ROBIN TWS นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็น Limited Edition นะครับในราคาเพียงแค่ 4,990 บาทครับประกันศูนย์ไทย 1 ปีเต็มมันมีดียังไงบ้างสเปคเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปฟังครับตัวโรบินนะครับที่หลายๆคนเนี่ยเสาะหาตามหาสอบถามมานานครับมันมีทั้งหมด3เวอร์ชันนะครับใน3เวอร์ชันในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเสียงต่างกันนะครับแต่มันต่างกันตรงที่เสียงเวลาเปิดปิดนะครับหรือเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ pairing อะไรเงี้ยมันจะมี3ภาษานะครับมันจะมีภาษาจีนภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นนะฮะเวอร์ชันที่จำหน่ายทั่วโลกนะครับก็จะเป็นเวอร์ชัน
晚上好。Hello。ごきげんよう。
English version นะครับถัดไปนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าหน้าตาตัวโรบินเป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่ตัวเคสของเขานะครับจะเป็นวงกลมนะครับแล้วก็เป็นตัวสะท้อนนะเป็นรูปน้องโรบินครับเปิดมานะครับจะเห็นตัวหูฟังนะครับตัวของเขาเนี่ย faceplate ของเขาเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับแล้วก็ตัว shell ของเขานะครับจะเป็นสีม่วงน่ารักมากๆเลยนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยหากคุณได้เป็นแฟนของตัว Star Rail นะครับ Honkai Star Rail เนี่ยคุณจะต้องชอบแน่นอนครับแล้วก็ต้องจัดแน่นอนครับกับตัวละครน้องโรบินตัวนี้นะครับตัวละครชื่อดังเลยนะฮะตัวนี้นะครับปริ้นด้วย 3D ออกมานะครับแล้วก็สวมใส่สบายด้วยนะครับนี่ผมใส่ให้ดูเลยนี่อ่ะผมใส่ด้านข้างให้ดูเลยนะครับนี่เขาทำมาให้เหมาะกับหูของคนเราเลยนะครับเห็นครับเป็น ergonomic design นะครับเห็นไหมฮะมันจะไม่ใช่แบบเป็นทรงป้านๆป้อมๆนะแต่นี่มันจะแบบเพรียวตามหูเราจริงๆนะครับใส่แล้วสะบัดไม่หลุดนะครับใส่สบายมากๆแล้วก็ตัวเคสของเขาเนี่ยจะเป็นแม่เหล็กดูดเลยนะครับแล้วก็ปิดง่ายๆสินค้าที่อยู่บินตัวแถมในกล่องครับจะมีเคสหนังมาให้นะฮะไว้กันกระแทกนะครับกันรอยนะครับผมมองว่าตรงนี้แหละทีเด็ดเลยนี่ครับใส่แล้วสวยขึ้นดูดีขึ้นเลยเห็นไหมฮะแล้วที่สำคัญเนี่ยตัวเคสเขาคิดมาแล้วนะครับข้างหลังมันมีช่องใส่นะครับเขาทำเผื่อไว้แล้วนะครับเป็นช่องใส่รูชาร์จ Type C ให้นะครับตรงจุดนี้ถือว่าคิดมาจบเลยนะครับตรงหน้าเคสนะครับตรงข้างบนครับจะมีเขียนชื่อรุ่นเลยครับโรบินนะครับสวยงามมากๆตัวเคสหนังนี้ผมถือว่าสอบผ่านเลยนะครับให้เป็นแบบเคสหนังกันกระแทกสวยงามมาเลยทีเดียวนี่ถือว่าคุ้มเลย อ่ะนอกจากตัวหูฟังแล้วนี่เป็นแท่นอะคริลิกนะครับน้องโรบินไว้ตั้งหน้าคอมของคุณได้เลยจัดโต๊ะคอมสวยๆเลยนะครับเนี่ยโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะฮะผมมองว่าเนี่ยคุ้มเลยนะครับให้ตัวนี้มาแต่งห้องได้เลยนะฮะเนี่ยอ่ะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่าน้องโรบินเนี่ยสเปคเป็นยังไงบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะฮะบลูทูธของเขานะครับอยู่ที่ 5.4 นะครับ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็เสถียรที่สุดแล้วนะครับณตอนนี้เลยนะฮะ ถัดไปนะครับ ตัวนี้เขาให้มา2 driver ด้วยกันครับ เป็นแบบไฮบริดนะครับ 1 เลยนะครับ 10มิลลิเมตร Dynamic Driver นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ 6มิลลิเมตร Planar Magnetic นะครับ ให้มา 2 ตัวเลยนะฮะ ถือว่าเป็น Limited Edition สเปคต้องจัดเต็มต้องแรงจริง ๆ นะครับ ให้มาเป็น hybrid driver แบบนี้นะครับ ในราคาไม่เกิน 5,000 ผมมองว่าเกินกว่าคำว่าคุ้มไปแล้วครับ เพราะว่าแค่คุณได้ planar มา คุณก็ได้เสียงที่มากกว่าที่คุณได้ยินแน่นอนนะครับอ่ะถัดไปเลยนะครับ ตัวนี้รองรับ LDAC ด้วยนะครับ และที่สำคัญแบตอึดมากใช้ต่อเนื่องนะครับ โดยไม่ได้ชาร์จอยู่ในเคสเนี่ยตัวหูฟังนะครับ ใช้ได้ยาวนานถึง 9 ชั่วโมงต่อเนื่องนะครับ รวมเคสแล้วนะครับ รวมทั้งหมดเลยนะครับ ได้ถึง 30 ชั่วโมงเต็มนะครับ แปลว่าอะไรคุณเอาไปเดินทางนะครับ ไปญี่ปุ่นนะครับ ไปยุโรป 30 ชั่วโมงไม่ต้องชาร์จยาวๆ เห็นไหมครับว่าแม้แต่ไปอเมริกานะครับ นั่งเครื่องบินนะครับ เกิน 24 ชั่วโมงแน่นอน ก็ยังมีแบตเหลือเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ มีระยะสัญญาณบลูทูธนะครับ ได้ถึง 10 เมตรเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีกำแพงกั้นเนี่ยอาจจะน้อยกว่านั้นนะครับ หรือถ้าเกิดคุณมาอยู่ในสถานที่ที่มันมีคนพลุกพล่านแน่นๆ มากๆ อย่างเช่น สนามกีฬานะครับ หรือเป็นรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยอาจจะมีสัญญาณรบกวนได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับตัวหูฟัง TWS ทุกๆ รุ่นในท้องตลาดนะครับ โอเคนะฮะอ่ะที่สำคัญตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ 2 device ได้ด้วยนะครับ นั่นก็คือ multi devices นั่นเองนะครับ multi pairing devices นะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าสะดวกมากๆ ถ้าเกิดคุณมีแท็บเล็ตและคุณมีมือถือนะครับก็สามารถเชื่อมต่อสลับไปมาได้เลย โดยที่คุณไม่ต้องไปปิดอีกอุปกรณ์หนึ่งเนี่ยครับไม่จำเป็นละนะฮะถือว่าสะดวกใช้งานง่าย แล้วก็สเปคค่อนข้างแรงนะครับ ที่ผมเน้นย้ำไปก็คือมี LDAC ละ ฉะนั้นหากคุณต้องการคุณภาพเสียงที่ดียิ่งขึ้นเนี่ยแน่นอน LDAC ช่วยคุณได้อ่ะทีนี้เรามาลงลึกกันดีกว่าครับว่าแนวเสียงของเขานะครับ ตัวโรบินเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกที่ผมได้สัมผัสเลยนะครับ เสียงของเขานะครับจะมีความนวลเนียนนะครับ ใหญ่อลังการนะครับ ตามภาษาของ Planar Magnetic เลยนะครับ ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้นะครับ เล่นเกมแล้วได้อารมณ์บรรยากาศสูงสุดเลย ไม่ใช่เพราะว่าเป็นเพราะว่าทำมากับตัว Honkai Star Rail นะครับ แต่เป็นเพราะว่าตัวสเปคของตัว driver ที่เขาให้มาเนี่ยมันดีด้วยนะครับ อันนี้ผมบอกเลยจริงๆนะฮะสำหรับคนที่ชอบเสียงเนียนๆอุ่นๆนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์มากที่สุดนะครับอ่ะย่านต่ำล่ะเป็นยังไงกันบ้าง ตรงนี้นะครับที่ผม ได้อรรถรสมาคือตัวนี้เนี่ยเสียงมีความอิ่มนะครับ Impact ค่อนข้างดีนะครับทำให้เลยครับเวลาเราฟังเสียงเอฟเฟกต์เวลาเราเล่นเกมเนี่ยมันจะมีได้อรรถรสมากขึ้นครับเสียงระเบิดนะครับเสียง skill นะครับที่เราเล่นเกมอย่างเงี้ยเวลาเราตัวเอกเขาปล่อย skill ไปเนี่ยโอ้โหมันได้อรรถรสมากแล้วก็เสียงตัวละครน้องๆเวลาพูดออกมาเนี่ยโอ้ดีเลยเพราะว่าเสียง skill เนี่ยมันไม่ได้แบบบวมตุ้มตามไปกลบเสียงพูดเสียงของตัวละครนั้นๆนะครับหรือเวลาเราฟังเพลงเนี่ยเสียงเบสอ่ะมันไม่ได้ไปกลบย่านกลางหรือย่านนักร้องนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าเขาตีโจทย์ออกมาค่อนข้างแตกเลยทีเดียวนะครับอ่ะถัดไปเสียงกลางนะครับถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเสียงตัวละครฟังคนพูดนะครับหรือฟังเสียงร้องตัวนี้ถือว่าเสียงร้องโดดเด่นมากๆนะครับในย่านไม่เกิน 5,000 เนี่ยผมมองว่ากินละนะครับ มันหาคู่ต่อสู้ที่มาเทียบยากเลยนะครับในปัจจุบันนะครับแต่ตัวโรบินนี่โอ้โหของดีนะครับอ่ะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณฟังเพลงล่ะสิ่งที่คุณได้จะเป็นอะไรอย่างแรกเลยเสียงร้องเขาจะมีพลังนะครับเขาจะทรงพลังมากๆเสียงจะไม่แผ่วปลายนะครับเสียงจะไม่แผ่วปลายแล้วก็จะส่งพลังออกมาหาคนฟังเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับเสียงมีสุขภาพดีนะครับจะไม่ดูอืดๆยันยานเงี้ยไม่มีนะครับตัวนี้ถือว่าทำให้คุณเนี่ยฟังเพลงสนุกสนานก็สนุกดูหนังก็มันก็ดูไม่ยืดเยื้อนะครับไม่ยืดยานอะไรเงี้ยทำให้ได้รับอรรถรสของการเล่นเกมการดูหนังการฟังเพลงเนี่ยโอ้ได้ค่อนข้างดีนะฮะอ่ะถัดไปเสียงสูงนะครับตัวนี้เสียงสูงเนี่ยจะค่อนข้างสดๆหน่อยนะครับทำให้อะไรครับคุณเนี่ยได้อรรถรสที่สนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับถ้ามันแห้งเกินไปเกิดอะไรขึ้นครับ ก็รู้สึกว่าเสียงมันเหมือนไม่มีแรงใช่ไหมครับมันก็จะทำให้รู้สึกว่าโหเล่นเกมไม่สนุกเลยดูหนังไม่สนุกเลยหรือแม้แต่เราฟังเพลงเฮ้ยทำไมเพลงมันดูขาดสีสันอรรถรสไปอย่างเงี้ยนี่แหละ ตัวนี้นะครับเขาทำมาให้กลมกล่อมละแต่ถ้าเกิดใคร ยังรู้สึกว่ามันไม่กลมกล่อมพอนะครับเขามีแอปพลิเคชันนั่นก็คือ moondrop Link ให้นะครับคุณไป customize เลยนะครับในของย่านเสียงนะครับคุณจะปรับได้เลยนะครับเขามีให้แล้วนะครับฉะนั้นมันตอบโจทย์ทุกท่านแน่นอนนะครับสำหรับใครที่บอกว่าขอเบสเพิ่มได้ไหมคุณเข้าไปที่ moondrop Link แอปพลิเคชันของเขา ปรับเพิ่มได้เลยหรือใครบอกว่าอุ๊ยแหลมมันรู้สึกสดไปหรือยังแห้งไปก็ปรับไปได้เลยนะครับตรงนี้แหละนี่คือข้อดีที่เขาคิดมาเผื่อแล้วเผื่อหลายๆท่านเนี่ยยังรู้สึกว่ายังรู้สึกขาดอยู่อะไรเงี้ยแม้ว่าคุณจะเปลี่ยนจุกแล้วยังรู้สึกขาดอยู่นิดหน่อยอย่างเงี้ยก็ลองไป Customize EQ กันได้ในแอปพลิเคชันของเขานะครับชื่อว่า moondrop Link นั่นเองนะครับอ่ะสรุปนะครับโดยรวมนะครับเหมาะกับใครบ้างนะครับอย่างแรกเลยเหมาะกับแฟนคลับเกม Honkai Star Rail แน่นอนครับผมก็คือเหมาะกับคนที่ รักการเล่นเกม ไม่ว่าจะเป็นเกม Honkai Star Rail หรือเล่นเกมอื่นๆนะครับ เกมมือถือนะครับ หรือเป็นเกม Handheld นะฮะ หรือแม้แต่เกมที่คุณจะเล่นบน PC หรือโน้ตบุ๊กก็ตามที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เนี่ย ผมถือว่าตอบโจทย์ที่สุดสำหรับเกมเมอร์นะครับ 2 ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบดูหนัง ตรงนี้เหมาะมาก เหมาะกับหนังแอคชั่นมันๆนะครับ ตรงนี้เหมาะสุดเลย ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบฟังเพลงสนุกสนานนะครับไม่ว่าจะเป็น K-pop T-pop นะครับ หรือเพลงสนุกสนานอย่างเช่นอะไรครับ Bruno Mars เน้นจังหวะจะโคนมันๆนะครับฮิปฮอปสนุกๆนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์ครับผม ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบฟังแจ๊สนะครับ หรืออะคูสติกใสๆเบาๆ อาจจะไม่เหมาะนะครับ เพราะตัวนี้มันค่อนข้างฉับไวนิดนึงนะครับ เหมาะสำหรับฟังที่มันแบบสนุกสนานนิดนึงนะครับ จะเหมาะสมมากๆ แต่ไม่ได้หมายความว่าเพลงแนวที่ผมได้กล่าวไปพวกแจ๊สอะคูสติกจะฟังแล้วไม่ดีนะครับ แต่มันจะฉับไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค โดยรวมหากคุณเป็นคนที่ชอบ entertain เต็มขั้นนะครับ เต็มขั้นสุดเลยนะครับ แล้วก็ชอบแล้วก็เป็นแฟนคลับด้วยเนี่ย ยิ่งดีขึ้นไปใหญ่ เหมาะสมที่สุดเลย ในราคาเพียงแค่เท่าไหร่ครับ 4,990 บาท ประกันศูนย์ไทย 1 ปีเต็มนะครับสำหรับวันนี้ผมวีสมบูเดอร์ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ